ปัญหาจริงๆอยู่ที่ วิญญาณที่มันคุมผมอยู่ก็คือพวก rejection spirit การปัดถูกปฏิเสธ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ มากๆสำหรับผม ทำให้ผมมีความรักกลับเข้ามา แล้วก็แสดงความรักกับพ่อแม่ได้ อยากขอบคุณพระเจ้านะครับ ในฐานะที่ผมเป็นลูกนะครับ พระเจ้าก็มามาเปลี่ยนนิสัยผมนะครับ ให้ตอบสนองพระคุณพ่อแม่นะครับ จากที่ผมดื้อผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับพ่อแม่เลย ก็ได้มีโอกาสที่จะดูแลในส่วนของของการเงิน กลับไปที่ที่พ่อกับแม่ครับ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ มากๆสำหรับผมนะครับ แล้วก็เป็นการให้ที่ให้มาจากใจให้ด้วยความรักจริงๆ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงหัวใจที่ หยาบกระด้างนะครับ ที่ ไม่มีความรักให้กับพ่อแม่ ก็เปลี่ยนให้ผมมีความรักกับพ่อแม่ แล้วก็สามารถให้เงินแล้วก็ดูแล แล้วก็ให้ความรักกับพ่อแม่ก่อน ได้ แต่ปัญหาจริงๆ ปัญหาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ไม่รักนะครับ ปัญหาจริงๆอยู่ที่ วิญญาณที่มันคุมผมอยู่ก็คือพวก rejection spirit การปัดถูกปฏิเสธ พอเมื่อได้รับไฟการการขับมันออกไปทุกอย่างก็เปลี่ยนทำให้ผมมีความรักกลับเข้ามา แล้วก็แสดงความรักกับพ่อแม่ได้ได้ดีขึ้น ในในทุกๆมุมครับ แล้วก็ในทิศทางเดียวกันพระเจ้าก็อวยพรผมอย่างมากมายตามพระสัญญาในพระคัมภีร์เลย คือเหมือนกับเราให้เกียรติพ่อแม่บิดามารดาเราก็จะไปมาดีไปดีมาดีบนโลกนะครับ ทุกอย่างการงานการเงินทุกอย่างมันมันขึ้นหมดเลย มันไม่มีสุขภาพร่างกายไม่ป่วยไม่ป่วยเลย เราอธิษฐานเผื่อพ่อแม่ พ่อแม่ก็หายพ่อแม่ผมติดโควิดนะครับ เมื่อสองวันที่แล้ว วันนี้หายแล้ว เราก็อธิษฐานเผื่อ แล้วก็รู้สึกมันมันเกิดการอัศจรรย์หลาย ๆ อย่างครับครอบครัวครับ มันไม่ใช่แค่เรารับไฟคนเดียวแล้วมันไม่มีผลกระทบ พ่อกับแม่เห็นการเปลี่ยนแปลงจากเด็กเกเร ก็ทำให้ผมเรียนจบได้ เป็นเพราะพระเจ้าเลยครับผมก็อยากขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านที่ฟังเนี่ยอยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าและมีประสบการณ์กับพระคุณฤทธิเดชความแสนดีของพระเจ้านะครับเหตุผลที่มนุษย์มีปัญหาพ่ายแพ้เจ็บป่วยยากจนเศร้าใจอยากฆ่าตัวตายเพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป และพระคัมภีร์พูดในหนังสือโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะมนุษย์เป็นคนบาปเราถึงประสบความตายชนิดต่างๆเช่นความยากจน และก็สุขภาพที่ไม่ดีความเจ็บป่วยความล้มเหลวในชีวิตความเศร้าโศกแต่พระเจ้า ทรงรักเราและอยากให้เรากลับใจจากความบาปและรับชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ รับพระพร รับสุขภาพที่ดีและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พระเยซู มาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์รับความบาปของเราไปรับความตายของเราไป ที่ร่างกายของพระองค์ที่ไม้กางเขนผมอยากหนุนใจพี่น้องให้รับ ความรอด จากสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น และจากที่จะต้องไปตกนรกบึงไฟนั้นได้ไปสวรรค์กับผม รับเชื่อพระเยซูนะครับขอเชิญนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจจากความบาป ขออัญเชิญพระเยซู องค์ผู้เป็นเจ้า ผู้กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ลูกขอเดินกับพระเยซู รับใช้พระองค์ เชื่อฟังพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมอธิษฐานขอพี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดี ถูกสร้างชีวิต ดำเนินชีวิตที่รับใช้พระเจ้าพระเจ้าสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเมตตา ให้พี่น้องได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยพระพรของอับราฮัม ขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนมากมายเพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจเรื่องของพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และพี่น้องจะมีพระพรและชัยชนะในชีวิตนะครับ หวังว่าจะได้พบพี่น้องในงานประชุมฟื้นฟูต่างๆนะครับ และอย่าลืมนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากๆพึ่งพาความรักของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้านะครับกลับใจทุกๆวันนะครับขอบคุณครับ